สีรถสีไหนคะที่เหมาะกับท่านผู้ชม ฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้นะคะ จิราจะมาพูดถึงวันเกิดกับสีรถนะคะ สีรถอะไรที่เสริมดวงของคนคนนั้นนะคะ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ จิราขอชี้แจงอยู่นิดนึงก็คือว่ามีคนถามจิรามาว่า จิรารับดูดวงส่วนตัวไหม จิราขอบอกเลยนะคะว่าจิราไม่ได้รับดูดวงส่วนตัวค่ะ แล้วก็ไม่ได้ขายเครื่องรางของขลังอะไร ไม่มีพิธีกรรมที่จะชวนเพื่อนๆไปทำพิธีกรรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ จิราจะเน้นที่ การดูดวงเพื่อให้เป็นแนวทางนะคะ จะได้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราในอนาคต แล้วก็ใช้สติค่ะ พิจารณาแล้วก็เอามาปรับกับชีวิตของเรานะคะ เป็นแนวทางอย่างที่จิราได้เกริ่นมาตั้งแต่คลิปแรกที่จิราทำเลยก็คือราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนั้นนะคะ จิราได้บ่งบอกเลยว่าจิราขอขันอาสามาเป็นเพื่อน เป็น เพื่อนของท่านผู้ชมทุกๆคนในยามที่ท่านผู้ชมมีความทุกข์ความกังวลใจความไม่สบายใจ ตอนที่เพื่อนๆหาทางออกไม่ได้ จิราขันมาเป็น ไฟฉายดวงเล็กๆคอยส่องทางให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆเดินไปในทางที่เปลี่ยวในทางที่มืดมนนะคะ จะได้รู้ว่าหนทางที่เราเดินไปนั้นน่ะมันมีอะไรเป็นขวากหนามขวางกั้นเราอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้น มีอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ถามจิราได้ค่ะ จิราก็จะเข้ามาอ่าน แล้วก็จะเข้ามาตอบเพื่อนๆ แล้วก็ ท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะ อย่างน้อยๆจิราไม่ได้มาตรงนี้เพื่อดูดวงเป็นการส่วนตัวเพื่อจะได้เงิน เงินนั้นนะคะ จิราก็ไม่ได้โอ้อวดอะไรนะคะ จิราไม่ได้ต้องการเงิน จิรามาทำตรงจุดนี้เพราะว่ามันเป็นไปตามดวงดาวที่เขากำหนดให้จิรามาทำค่ะ นะคะ อย่างน้อยๆจิราไม่ต้องการเงินทองอะไร แต่จิราขอแค่กำลังใจจากท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ มาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จิรา แค่นั้นจิราก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าเรื่องของเราเลยนะคะ คนที่เกิดวัน จันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เราควรจะใช้รถสีอะไรหรือสีอะไรที่เราควร หลีกเลี่ยงบ้างอะไรที่เป็นสีที่เหมาะกับเราบ้างในเรื่องต่างๆนะคะโอเควันตอนนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเราเลยนะคะจิราจะพูด อันดับแรกเลยนะคะก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะสีที่เหมาะกับเขามากที่สุดเลยเรื่องเอ่อในการในเรื่องรถนะคะและว่าควรจะใช้สีอะไรก็ควรจะเป็นสีแดงสีทองนะคะและสีอีกสีหนึ่งที่เหมาะ มากๆก็คือสีเขียวแต่เป็นไปได้ไหมคะที่คนเราจะขับรถสีเขียวแต่เมื่อก่อนนะคะมีรถสีเขียวแต่ณปัจจุบันคนไม่ค่อยนิยมแล้วค่ะก็อยู่ที่เพื่อนๆนะคะจะพิจารณาแต่ถ้าในเมื่อสีเขียวมันดีสำหรับเรามันก็ดีใช่ไหมคะเพราะว่าสีเขียวเนี่ยถ้าใช้ไปแล้วนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะเเสริมบุญบารมีให้ตัวเองนะคะ สีที่ไม่ควรใช้เลยก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะไม่ควรใช้เลยนะคะเพราะเป็นดาวกาลกินีนะคะสีสีครีมสีขาวก็ใช้ได้นะคะจะส่งเสริมให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะแต่สีชมพูไม่ควรใช้เลยนะคะควรหลีกเลี่ยงสีสีเทาสีเงินสีสีเทาหรือสีเขาเรียกว่าสีบลอนด์อะค่ะบลอนด์เงินไม่ควรใช้เช่นเดียวกันนะคะสีที่ขับไปติดต่องานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะก็ควรจะเป็นสีเหลืองสีส้มค่ะ นะคะแล้วก็ทิศที่เหมาะกับคนที่เกิดวันอาทิตย์คือทิศใต้นะคะเวลาไปออกรถหรืออะไรก็หันหัวรถไปทางทิศใต้ก่อนนะคะต่อไปก็คือคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันจันทร์สีที่เหมาะกับตัวเอเอ่อสีรถที่เหมาะกับคนเกิดวันจันทร์นะคะก็คือสีขาวสีครีมสีเขียวนะคะ สีฟ้า สีน้ำเงินได้ค่ะแต่สีที่ห้ามใช้ก็คือสีแดงกับสีทองนะคะทิศ ที่เหมาะกับคน เกิดวันจันทร์ก็คือทิศตะวันตกค่ะหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้แต่ทิศตะวันตกนี้จะดีกว่านะคะเวลาออกรถก็หันหัวรถไปทางทิศตะวันตกนะคะต่อไปก็คือคนที่เกิดวันอังคารนะคะสีที่เหมาะกับคนที่เกิดวันอังคารที่จะใช้สีรถก็ควรจะเป็นสีชมพูค่ะ สีเหลืองสีส้มได้นะคะสีฟ้าสีน้ำเงินได้ค่ะคนเกิดวันอังคารนะคะถ้าใช้สีฟ้าสีน้ำเงินจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยค่ะสาวๆหรือหนุ่มๆมาหลงรักเลยทีเดียวนะคะแต่สีที่ห้ามใช้มากที่สุดเลยก็คือสีแดงกับสีทองนะคะ ไม่ควรใช้และอีกสีหนึ่งที่ห้ามเลยสำหรับคนเกิดวันอังคารก็คือสีขาวสีครีมค่ะทิศนะคะทิศของคน ที่เกิดวันอังคารนะคะก็ควรจะเป็นทิศตะวันตกค่ะ นะคะที่เหมาะที่สุดนะคะต่อไปคนเกิดในวันพุธนะคะวันพุธสีที่ สีรถที่เหมาะที่สุดก็คือสีเขียวนะคะสีเขียวจะเป็นเขียวมรกตเขียวตองอ่อนเขียวอะไรได้หมดเลยนะคะแต่สีที่ไม่ควรใช้ก็คือสีดำค่ะไม่ควรใช้เลยคือสีดำแต่สีเทาสีเทาบลอนด์ใช้ได้นะคะสีเหลืองสีส้มก็ใช้ได้ค่ะสีขาวสีครีมก็ยิ่งดีค่ะคนที่เกิดวันพุธนะคะแต่สีไม่ควรใช้ก็คือสีชมพูค่ะสีแดง สีแดงสีทองก็ใช้ได้นะคะสีฟ้าสีน้ำเงินโอเคเลยค่ะก็คือคนที่เกิดในวันพุธเนี้ยสีมีให้เลือกได้เยอะมากเลยนะคะแต่สีที่อย่างที่บอกก็คือที่ให้ควรระวังมากที่สุดก็คือสี สีชมพูนะคะทิศนะคะทิศสำหรับทิศที่เหมาะสำหรับคนเกิดวันพุธก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือค่ะ นะคะทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะเอาต่อมาก็คน ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะพฤหัสนะคะสีที่เหมาะก็คือสีเหลืองสีส้ม นะคะสีเหลืองสีส้มสีฟ้าอ่าสีสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน ดีค่ะถ้าขับสีฟ้าสีน้ำเงินสุขภาพจะแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะสีแดงหรือสีทองก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าขับสีแดงหรือสีทองนะคะคนนั้นจะมีเสน่ห์ค่ะมีเพื่อนมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลมากมายก่ายกองนะคะแต่ สีที่ไม่ควรใช้นะคะก็คือสีเทาบลอนด์หรือสีบลอนด์เทานะคะไม่ควรจะใช้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะสีเขียวก็ดีนะคะสำหรับคนพฤหัสขับรถสีเขียวไปนะคะไปขอความช่วยเหลือใครทุกคนให้ความช่วยเหลือ หมดเลยนะคะต่อไปคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะวันศุกร์นะคะสีที่เหมาะ ที่สุดของคนวันศุกร์ก็คือสีฟ้าสีน้ำเงินนะคะสีแดงสีทองใช้ได้ค่ะไม่เสียอะไรเลยนะคะ เหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์สี สีขาวสีครีมก็ใช้ได้ค่ะยิ่งสีชมพูนะคะคน คนที่เกิดวันศุกร์ใช้สีชมพูนี่จะมีเสน่ห์สำหรับตัวเองนะคะเงินทองไหลมาเทมาไปไหนขอความช่วยเหลือใครพูดอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยค่ะก็คือสีชมพูนะคะเอ๊ะแต่จิลามานั่งคิดดูนะคะว่าสีรถสีชมพูมีไหมนะปัจจุบันนี้นะคะโอเคเพื่อนๆก็ลองไปเลือกไปหาดูเอาเองนะคะแล้วอีกสีหนึ่งสีเขียวก็ใช้ได้ค่ะ คนคนที่เกิดในวันศุกร์นี้มีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะแต่สีที่ควรหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือสีดำ นะคะสีดำไม่ควรใช้และอีกสีหนึ่งก็คือสีเทาบลอนด์หรือสีบลอนด์ไม่ควรใช้เลยนะคะสีที่เหมาะอีกสีหนึ่งสำหรับคนวันศุกร์นะคะอยากจะไปขอความช่วยเหลือใครขับรถสีเหลืองสีส้มค่ะ นะคะโอ้โหคนเกิดวันศุกร์นี้มีสีให้เลือกเยอะมากเลยแล้วก็ทิศที่เหมาะกับคนเกิดวันศุกร์มากที่สุดก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะคะ หรือชิดใต้หรือทิศใต้ก็ได้ค่ะ ไม่เสียหายอะไร เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์นี้มีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไป คิดแล้วก็เลือกเอาเองนะคะ ต่อมาคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แน่นอนเลยค่ะ สีเทาสีสีเขาเรียกว่าสีเทาบลอนด์นะคะ สามารถใช้ได้ สีดำใช้ได้ มีให้เลือกไม่มากค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นี้มีแค่สองสีเองให้เลือกนะคะ นอกนั้นไม่ควรเลือกเลย อย่างสีเขียวนี่ยิ่งไม่ไม่ควรมากๆเลยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ จิราไม่ได้บอก ทิศของคนวันพฤหัสและวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ทิศที่เหมาะที่สุดก็คือทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ หรือทิศเหนือก็ได้นะคะ ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ทิศที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์คือทิศเหนือค่ะ เอาละค่ะ ก็เป็นอันว่าครบทั้งเจ็ดวันแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมก็ลองไปเลือกและพิจารณาดูนะคะ ว่าจะเอาสีรถอะไร แต่อย่างที่บอกนะคะ เราก็บางครั้งเราก็ไม่อาจจะไปเปลี่ยนสีรถได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ารถมันไม่ใช่ราคาบาทสองบาทที่เราจะได้เปลี่ยนง่ายๆ ทั้งนี้และทั้งนั้นค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับเ เราต้องมีสตินะคะ แล้วก็พิจารณาสีของรถก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการที่จะเสริมดวงเรานะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตเราทั้งชีวิตจะต้องขึ้นอยู่กับสีรถนะคะ มันยังมี ดวงดาวต่างๆที่อยู่ในดวงของเราอีกตั้งสิบดวงค่ะ ที่จะต้องมาพิจารณาตัวนั้นแหละค่ะ คือตัวที่กำหนดชีวิตเรา แต่เราก็ต้องมีการผูกดวงจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถึงจะเอามาพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำนะคะ สุดท้ายนี้จิราก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ